สวัสดีจ้า ช่องสาวเหลือน้อยคนบ้านๆ จ้า ยามมื้อแลง เอาสาดมาปูนั่งเล่นกับลูก อยู่ในคอกเขา หมาน้อยสิครบ 2 เดือนวันที่ 14 เด้อจ้า สิครบ 2 เดือน ถืกล่ามโซ่ <laughs> เฮ็ดโตดีโพด <laughs> ไปหาซอยเขาเจ้าเลี้ยงไก่ <laughs> ตัวใดไก่จับยากๆ เพิ่นสิต้ม ไปซอยเพิ่นจับ <laughs> เลยถืกล่าม <laughs> บาด มูมู มันไม่มีน้ำนมแล้วลูก หนูโตแล้ว หนูจะ 2 เดือนวันที่ 14 นี่ มูมู ไปหาลอยตะไก่เพิ่นนะ มึงเปียง แนวกินต้มตับจั่งซั้น ต้มไก่จั่งซั้น ต้มปอดโพโลจั่งซั้น ต้มเป็นหม้อๆ โอ้ย จั่งใดไปหาไก่เพิ่น หม่นออกไปพร้อมนี่เนี่ย ฮั้วก็ได้ตอกไว้ สิได้เทคานอยู่ เพิ่นสิได้ขวดบ่ได้ เป็นจั่งใดน้อจ้า พี่ๆ น้องๆ สบายดีกันทุกคนเนาะจ้า หลังปีใหม่แล้ว ทุกคนก็คือสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกันเบิดแล้วเนาะจ้า ตั้งหลักตั้งหน้าสู้กันใหม่อีกต่อไปปีอีกปีจ้า ไปเรื่อยๆ เวลาเพิ่นคาบมาก็สิเอาไก่ มันเน่าแล้วเนาะ หมาหลายหลายตัว ห้าตัว หกตัว ไปซอยกันกัดไก่เพิ่นจ้ะ บ่แม่นหมาเจ้าของเบิดเด้จ้ะ หมาเขาเจ้าก็ออกคอกมาคือกัน หมาเจ้าของนี่ไปตัวเดียว มันเป็นหมาพันธุ์นะจ้ะ เนาะ ไปกองไฟอยู่นั่นทางหลังเฮือน สุม เผาทุกมื้อจ้ะ แม่งน่ะ มานี่เร็วลูกเร็ว โอ้ ไปดูดนมแม่ ถ้าบ่ล่ามไว้นี่ ให้จ่ายเงินค่าไก่ซุมื้อ มูมู หนูโตแล้วลูก มา ออกมา <laughs> นมแม่ก็ซื้อมาให้กิน โอ้ยเนาะ มานี่ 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 โอ้ย เพิ่นนี่ <laughs> อุ๊บ <laughs> อารูปเหรอ อารูปเหรอพ่อรวย อารูปเหรอพ่อรวย หือ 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 บ่ยากบ่แค้นติ หือ หือ เดี๋ยว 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 อึ๊บ โอ้ย ให้แม่พักก่อนแม่เนาะ โอ้ย <laughs> นอนลง นอนลง เอาไปสั่นไป โอ้ย จับกล้องก็บ่ได้ ดื้อหลาย อ้าว หมา เด็กน้อยพาหมาเขามาออกกำลังกาย เห่ากันซุมื้อ ไป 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 ไปเร็ว ไปเร็ว แบ็กกี้ แบ็กกี้ มา มา เออ ฮั้วสิพังเบิดแล้ว ใส่ตาข่ายไว้ ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พอหายคิดถึง แล้วไปน้อ ผู้ตัดอ้อย ป่าอ้อยป่ามัน ทางนี้ป่ามันหกอึ่งครึ่งอยู่ เพิ่นบ่ทันได้มาไถให้เลย ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์ให้สาวเหลือน้อยแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า